ใครห้ามปรามคนใดก็ไม่มี ท้าวโกสีแต่งกายบัดนี้ไม่ลีกลบ จากสวรรค์ชั้นกลางนางนากันกลางนี่ลงซ่องนางนักรบ เราก็กว้างนางงามครบเมเธอรบราหยุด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  เอ้ยใครอะ หยุดไม่ต้องรบรากันฮะใครอุ้ยอุ้ยตายแล้วพ่อสวัสดีค่ะพ่ออมรินทร์สาธิราช สวัสดีค่ะพ่อเออสวัสดี ใครอะนี่ใครอะ อย่ารุ่ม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  ใครวะ ต่อยข้าทำไมวะ บัดซบที่สุดเลย ต่อยดูสิหน้าฟกช้ำดำเขียวหมด คอลอยบ้าง ใครวะ รบมาทำไมอะลุงฮะ คือพ่อขา หนูมาช่วยเหลือพี่กายหมากรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครมันพาไป แต่สร้อยสินเนี่ยเขาหาว่าหนูน่ะเอาพี่กายหมากรรมไปซ่อนไว้ เออเดี๋ยวพ่อจะบอกให้รู้ว่าเรื่องราวเป็นไง เมื่อกี้ใครต่อยข้า ใครต่อยข้าเมื่อกี้ ไอ้หมีเออ แล้วรู้จักผมมาได้อะ รู้จักนี่ข้าในพระอินทร์ อยู่บนสวงสวรรค์ใครทำดีทำชั่วผิดถูกอะไรพ่อรู้ รู้พี่รู้ทั้งนั้นแหละ เจ้งเจ้งวันนั้นผมอย่าตัวจนรู้ แล้วไม่รู้ได้ยังไงอ่ะกูเห็นนี่ <laughs> ร้อยร้อยร้อยนะเออ อะไร เมื่อกี้ใครต่อยข้าแกเห็นไหมนะหมี ไม่ครับ ทำไมบอกไม่เห็นล่ะ คือผมต้องก้าวข้างเผื่อนผมเลย ถ้ากลัวเผื่อนผมมีเดือดร้อน แล้วแกเห็นไหม เห็น ไอ้ดิลเดนผู้ต่อย ดิลเดนไหนอ่ะ อืม เฮ้ยพออินครับ ใครต่อยข้าเมื่อกี้ไอ้หมีกับผม ถ้ามึงไม่บอกความจริง กูจะสาปให้มึงเป็นหมาตัวเมียอ่าเหยียดแหมม เพื่อนปีนตายโอ้ ผมผมบอกตรงๆกับไอ้ทองเพื่อนผมกับ ต่อยข้าเมื่อกี้อ่ะกับผม แล้วมันต่อยทำไมอ่ะไม่ตามมันไปตามมา ข้าอยากจะรู้ว่าต่อยข้าทำไมกลับกลับ ไอ้ทองมาไหนแล้ว ไอ้ทอง อู้ แหม่มข้าอยู่ในตุ้มนู่นหยัดแหม่ม ข้ามาใช้เหรอ มาลูกข้าม ลูกข้ามแหม่มอยู่ในตุ้ม นู่ปล่อยชาติรัฐตั้งให้มึงปล่อย ไปใช่เหรอ แต่มึงต่อยแค่ใช้ไอ้เปรต ลูกตบรู้กูรู้เคย ชาติเปรตนี่มึงแกลูกแกเป็นพระอินทร์พระเจ้าแห่งช่วงสวรรค์ นั่นแหละ เป็นผู้ที่มีประกาศสิทธิ์ แฉงให้คนเป็นม้าเป็น ไล่ก็ได้ทั้งปีเป็นหูเป็นเก้ได้เพื่อ มึงมึงบอกแต่ปนี้ตา บอกว่ากูไปสิคิดนะ สิคิดถึงอันนี้ก็ไปลงเรือนู่ ลงเรือแค่สิชน ไปเรืออ้วนถึงอันนี้เรือจมกูตายเร็ว ให้มึงบอกปนั้นนะ หมดเรื่องไป ให้กูบอกว่ามึงตายเร็วเรือจมนะเออ เออกูไปบอกเองอ่ะมึงรำไปมั่งแต่ไม่ออกแล้วเออได้ ร้องไห้ทำไมอ่ะมี ไหนทองอ่ะไอ้ทองตายแล้วครับ ตายยังไงอ่ะ มันไปที่คีแต่จึงอันนี้มันไปลงเรือแกที่จน ไปเรืออ้วนจะแล้วเรืออ้วนจมไอ้ทองตายแล้ว ใครบอกมึง ไอ้ทองบอกครับ อ้าว แล้วไหนว่ามันตายเออหยัดแม่มอกไอ้ทองหยัดแม่ม กูเพิ่งรู้นี่แม่ม เพราะกูว่ามันตาย เปรตเบื่อไป ไอ้น้อยนี่ไปหาพระอินทร์ แม่มีความผิดต้องรับผิดมึงไป กูว่าคอจะจะไปแล้ว เออไอ้ไม่อย่าไปเยอะไป เออ สวัสดีครับพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ หัวเราะอะไรอ่ะเออคือผมไม่ใช่รู้ว่าตื่นนั้น ผมถ้าสมมติว่าผมรู้ว่าท่านเป็นพระอินทร์ พระเจ้าแห่งสวงสวรรค์ ผู้เป็นใหญ่ในพิภพ ผมก็ไม่กล้าทำให้กับเออ อย่าว่าแต่ตบแม่ถึงยกมือกับผมไม่กล้ายกกับเพราะท่านเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ครับ เพราะท่านเป็นเทพแห่งมนุษย์ทั้งปวงครับ อืมผมไม่รู้ครับผมก็โทษ อ๋อแกไม่รู้ว่าข้าเป็นใครครับผมแล้วต่อยทำไมอ่ะ คือผมก็จะว่ามีคนมารุมเลยครับ เด็กมันรบกันแต่มันทีนี้ตาคนนึงคือคนใดมารุมไม่ได้เลย อ๋อนะ ผมเข้าใจว่าวัยรุ่นแกเข้าข้าเลย อันนะ วัยรุ่นเข้าข้าก็ใจร้อนอยู่หลายคน เพราะว่ายิ่งแกรบๆกันก็ช่วยๆบางทีเป็นเควนมันเลย ซึ่งนี่มันมารุมมาเลย ผมก็เลยต่อยอยู่ผมเข้าใจว่าคนรุม อ๋อเหรอ แกทำอะไรข้าบ้างเมื่อกี้อ่ะมัดมัดตรงที่ที่ครับ แล้วก็เขาเขาเขาลอยเห็นซ้ำ เราถึงเคขวาดหางกันเป็ด เคขวาดหางนะกูคางเกือบหัก ครับ ขอโทษ ผมไม่ใช่ชิน อย่ามาย่ออยากรู้ สูบยาอย่างว่าง อะไรขอสูบยาพระอินทร์ในบ้า ไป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 ไม่ได้เรื่อง ทอมอ่ะ ก็เจ้าหน้าที่เขาควันหมดแล้วอ่ะ อ๋อตำรวจควันทอมหมดแล้วเออ แล้วปลูกอะไรอ่ะปลูกกัญชาอ๋อได้ <laughs> ทำได้แบบนั้นนะ อืมว่างไปโปเกต ทีหลังดูให้ดีนะ จะทำอะไรต้องมองหน้ามองหลังต้องพิจารณาก่อน นะเข้าใจไหม นี่ดีต่อยข้าถ้าต่อยคนอื่น เข้าใจไหมมันยิงหัวเอาครับครับครับ ผมขอโทษนะครับเออไปนั่งไป ว่างออกกูไป แล้วมึงรู้ไหมว่าใครทองกับมึงต่อยไอ้พวกไม่รู้ รู้ว่าเทวดาอืมแล้วมึงต่อยกับใครอ่ะกูเชื่อถือว่าดีว่าต่อยซอบไส้นี่ยังไง ต่อยซอบไส้มันไม่นุกไรหรอก ชาติอุบาท เออนี่ลูก เธอทั้งสองไม่ต้องรบรากันนะลูกนะ พ่อบอกความจริงให้ลูกรู้นะ ผู้ที่เอากายมหากรรมไปตอนที่เจ้าสร้อยเวหากำลังปฏิบัติ ให้กายมหากรรมออกมาจาก เสื้อกรอบตัวนั้นน่ะ ในขณะที่โผล่หัวออกมาเนี่ย พอดีพับแพรว นางพับแพรวสุวรรณมันเป็นลูกของยักษ์อัสดาพรหม นะลูกของแม่อุมาปกาสิทธิ์ แต่พับแพรวสุวรรณคนนี้เป็นลูกศิษย์พระฤาษี ใครมองไม่เห็นตัวเขานะ อ๋อไม่มีใครเห็นตัวเขานั่นเลยลูก คนคนนี้แหละลูกเขามา จับแล้วก็อุ้มเจ้ากายหมากำไปอ๋อผู้หญิงคนนี้เหรอคะเออ พับแพรวเนี่ยลูกไม่มีใครเห็นตัวเขาหรอก เพราะว่าเขาทำความดีกับกายหมากำมาหลายครั้งแล้ว นับตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งโจรคนแรก จะมาฆ่ากายหมากำ นะมันก็มัด โจรนั้นเอาไว้อ๋อ พระแพรวคนคนนี้เหรอนั่นที่ลูก มาครั้งที่สอง โจรผู้หญิงมาอีกครั้งมึงมาต้องการจะฆ่ากายหมากำ แต่พระแพรวผู้นี้ได้ช่วยมัดเอาไว้อีกอ๋อ พระแพรวนี่เหรอคะเออ ปีเรื่องของกูเหยียดแม่มากูมอดูร่าเหยียดแม่ ว้าวว้าวว้าดอ แล้วมึงอาจจะเชื่อกูใช่ กูแรงไม่โยนี่ แม่มึงกูเตรียมท้องไว้ไล่เพศนู่นกันแล้ว อย่างนี้เดียวกูไม่ทันได้ กูไม่ไม่ทันได้ติด ที่จริงลูลาเม็ด ชาติกูบาท กูหม้อไหวพี่ว่า เราไหวกันแล้วกูไหวพี่ล่วง เปรตแหมม ให้เหยียดว่านได้เหมือนว่ากูเหยียดว่านได้เขี้ย อ๋อเหรอคะ แล้วตอนนี้เขาพาไปไหนอ่ะ เขาพาไปเรื่องของเขาอะลูกไม่รู้เขาจะพาไปไหนบางทีอาจจะพาไปแต่งงานที่วัดพระโยคีนนท์ เหรอคะอืม แล้วทำไงดีอะหนูรักพี่กายมหากรรมอยู่ด้วยหนูก็รักค่ะพ่อ เอาอย่างนี้นะ ในเมื่อเธอทั้งสองมีความรักกายมหากรรม พ่อรับผิดชอบเอง พ่อจะพาเธอไปพูดกับยักษ์อัสดาพรหม ซึ่งเป็นพ่อของ พระแพรวน่ะ นะ ให้ยักษ์อัสดาพรหมผู้เป็นพ่อไปพูดกับลูกสาวของเขา บอกว่าให้แบ่งหัวใจให้กับเธอทั้งสองด้วย ให้เขาร่วมรักร่วมพิธีแต่งงานด้วย ให้ร่วมผัวด้วยกันเข้าใจไหม แต่ถ้าสมมติเราไปเล่นกับน้องพระแพรวเองอะไม่ได้ พระแพรวเป็นคนดื้อ เธอไม่ยอมแน่ อ๋อ งั้นพ่อจะพาหนูสร้อยไปหาไปพบพ่อยักษ์อัสดาพรหมเพื่อขอร้องให้หนูได้แต่งงานกับพี่กายมหากรรมด้วยเออ งั้นตามพ่อมาลูกนะ สร้อยสินค่ะ หนูไปกับปู่เจ้านะ ไปขอร้องให้ปู่เจ้าไปพูดกับ ยักษ์อัสดาพรหม ขอร้องให้เธอได้แต่งงานกับกายมหากรรมด้วยนะค่ะหนูจะไปบอกพ่อปู่เจ้าเดี๋ยวนี้ เอาพวกแก เดินทางกลับไปวัดก่อนไปกับผม แกกลับนครเก้าไพบูลย์ครับครับ ลาก่อนครับ เราประจำอำนวยนี้ ป่ากายเจ้าซอยขวา ขึ้นสู่สวรรค์ชนภามหาสถาน มาถึงอัสดาพรหมไม่ทันนานก็ไปหาคุณมารข้างภายใน มาคุณอยากสักท่ามตอนนี้เทพเจ้า เราคุณอยากทักตามบัดนี้หรือเทพเจ้า ว่าจอมเท้ามาตรงเพื่อประสงค์สิ่งไร ต้องการอะไรฮะองค์พระอินทร์ ที่ได้ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนของข้า ทำไมไม่บอกล่วงหน้าว่าจะมาที่นี่ ให้รู้เรื่องราวแล้วจะออกไปต้อนรับให้สมเกียรติ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก ข้ามาวันนี้เพื่อต้องการจะมาพูด มาพูดกับแกตัวต่อตัว พูดเรื่องอะไรว่ามา พูดว่าให้ให้ท่านพูดกับลูกสาวของท่านนะนะ ซึ่งตอนนี้เจ้า พระแพรวน่ะ ก็มีสามีแล้ว อ๋อเขามาบอกข้าแล้วว่าเขาจะมีสามี สามีเขาชื่ออะไรกายมหากรรมอ่ะใช่ ทีนี้กายมหากรรมน่ะมีคนช่วยเหลือกันมากโดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆนะผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกันเขาชื่อสร้อยเวหา ซึ่งเป็นหลานของข้า เขาก็ได้มีส่วนช่วยเหลือ กายมหากรรม โดยที่ผ่าอกกายมหากรรมให้เป็นหนุ่มรูปหล่อออกมาจากเสื้อกรอบตัวนั้น แล้วสร้อยเวหานี่เขา มีความหลงรักต่อกายมหากรรม เพราะฉะนั้นท่านไปพูดกับลูกสาวท่านหน่อยเถอะ ว่าเปิดโอกาสได้สร้อยเวหาได้แต่งงานกับกายมหากรรมด้วย แบ่งกันกินแบ่งกันใช้อย่าได้เห็นแก่ตัวกันเลย พระอินทร์ ข้าพเจ้านะเปิดโอกาสให้ลูกมีนิติกรรมแล้ว เปิดโอกาสลูกปกครองตัวเองมันแล้ว ขอให้ท่านไปพูดกับมันเองเถอะ แต่ในฐานะท่านนะเป็นพ่อนะ ท่านควรจะพูดได้ เพื่อเห็นกับสังคม เพราะต้องการเห็นกับบุคคลส่วนมากก็อยู่กันมีความสนุกร่มเย็น ก็บอกแล้วไงว่าข้าช่วยไม่ได้ ให้ท่านไปพูดเอง อ๋อ แสดงเห็นว่าท่านไม่ต้องการที่จะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม ใช่ ถ้าอย่างนั้นเราเลิกกัน มาพูดกันไม่ได้พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ เราเลิกกันเลิกก็เลิกไม่เห็นแคร์เลย อืม เราไม่ต้องนับถือเราไม่ต้อง เคารพกันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เลิกกันแล้วในครั้งนี้ไม่ต้องเลิกเปล่า ทำไมอ่ะ ทำสงครามกันสิอ๋อก็ได้ ไม่เห็นแปลกอะไรอ่ะฮะ เออไม่เห็นสำคัญเลย เอากันเมื่อไร เอากันตอนกลางเดือนธันวาคมเดือนหน้านี้ วันที่สิบห้าธันวาคม เป็นวันที่ทัพยักษ์กับทัพเทวดา จะต้องต่อสู้กันเข้าใจไหมได้ งั้นเตรียมตัว ไปลูก ไม่ต้องดูหน้าอินหน้าพรหมกันแล้ว สงครามเกิดขึ้นแน่นอนแล้ว เราเตรียมทักจอมอยากมาโอลัน สะเทือนสถานตัววิมานน้อยใหญ่ รีบไปบอกทศกัณฐ์เป็นการไว้ ตลอดไปมาริวราชนิชาติเชื้อยักษ์ พร้อมไปด้วยพระราหูผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตัวตุกติดเป็นพี่น้องของอสุรศักดิ์ ตลอดท้าววิรุณาน ซึ่งเป็นพี่น้องของคุณยักษ์ มากมายนักจะมาวุตรีไป ยกธงทิวปลิวสะบัด แล้วจัดจอมทัพยักษ์เลือนลันสนั่นไว้ เป่าแส่สั่งตีของกลองหลันไปมุงสถานที่สมรภูมิใจ ออกไปสงคราม ว่าปู่เจ้าลักทางบัดนี้หนังควางนาทันเลย อ้าว มีเรื่องอะไรท่านปู่เจ้า วันนี้เรามาทำลูกสาวก็เรามาชื่อว่าซอยสิ้นค่ะ เอ่อนำซอยสิ้นมาทำไม ซอยสิ้นก็มีส่วนได้ช่วยเหลือเจ้ากายมหากรรม ได้พาไปพักผ่อนนอนที่บังกะโล คือไม่ความหมายการต้อนรับขับสู้เลี้ยงดูปูเสือตั้งหลายวันเพราะเขาหลงรักกายมหากรรมอยู่ด้วยทีนี้เรารู้แล้ว ว่าลูกสาวของฐานชื่อว่าปักแพ้ว เห็นแก่ตัวอย่างไรการได้พาไปเสียแล้วเพราะฉะนั้นเรามาข้อรองฐานให้ท่านไปผูกกับปักแพ้วลูกสาวฐานว่าเปิดโอกาสให้ซอยสิ้นซึ่งเป็นร่างของเราได้แต่งงานกับ กายมหากรรมด้วยได้ไหมบอกว่าไม่ได้ อ๋อเมื่อกี้เราตวาดพระอินทร์ไปแล้ว แต่เราท่านไม่กลัวไม่กลัว เราท่านเอาเรือ ก็เราบอกพระอินทร์ไปแล้วว่าเราต้องทำสงคราม อ๋อทำสงครามก็ได้พวกเราพี่เยอะแยะ ไม่ต้องว่าพี่คริสต์มั่งพี่แขกพี่อิสลามพี่ไทย พี่ปอบพี่เกิดไม่ออกพี่ตายห้อง พี่มาหยัดแหมมอย่างกองลุย เอากันเลยยกทัพมาเอาต่อได้ วันที่สิบห้าเดือนธันวาคมแน่นอนไปลูก จับไปจัดกองทัพพี่มาลูกมา
ค่ะ
งอประกาศกองร้องเรียกบัดนี้หรือเทวดาลุงนะ ไงลงมารีบอง แล้วรีบองบัดนี้หรือลงสนาม นางองกลงพาลีธรณีนำ รีบไปตามกันแล้วรีบไปตามแม่มาด้วยกัน พระภูมิพระภัยที่ศักดิ์สิทธิ์พร้อมเสื้อเมืองเรืองฤทธิ์ ขอบเขตกัน พระอินทร์พระเสาพระอังคารและพระจันทร์ พระฤหัสเล่านั้นรีบชวนกันมา ทั้งพระอินทร์พระพรหมหรือพระยมประการ เวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์รอบติดซา นำมาวุยุทธภัณฑ์บัดนี้ชวนกันมา หล่นและเล่าเทวามามากมาย พร้อมเท่ากัสสปะที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือทิศ มีมากเลือลาย ตะวันออกตะวันตกมามากมายพาใกล้มุงตรงไปสงคราม อ้อเทวดาไปสงคราม ก็เรียกบรรดาเจ้าเปลว หัวตัวสารทิศ เรียกบรรดาเจ้าเปลวตัวสารทิศในมืดมิดคลุมกลาง ไปทั้งสนาม พร้อมเปลวแขกเปลวไทยอิสลาม เราไปตามรีบด้วยช่วยกันมา ทั้งพี่เด็กพี่ใหญ่พี่อ่อนในรีบร้อนไปรบครั้งนี้นะ ทั้งพี่ถุงตลอดพี่กลางนาเจ้าภาพมากมายนี่พากายกันมาไว้ ทั้งพี่ปราบพี่ปองและพี่ปอบตามระบอบไม่รีบมา เราจะชาจะไหน เล่าพวกพี่จุดตายบางไอ้ไข่ยกธงชัยมุงตรงเพื่อไปทำการสงคราม บัดนี้ พับแพรว ฉวยโอกาส อุ้มเอาผู้ชายรูปหล่อคือกายมหากรรม กลับมาถึงวัดหลวงพ่อ พร้อมยอดทองลูกหมีก็กลับมาถึงหมด มามาถึงแล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อไปพี่น้องติดตามดูครับท่าน นั่งยอก็นอนกายแล้วไหว้พอ ยอก็นอนกายบัดนี้นั่งไหว้พอนะพอนะ อีกพระนอสุริยวงศ์องคุมาร อ๋อ อ๋อนี่ มึงอีผับเพลใจเออค่ะกูเล่งดมดมมันนี้ เห็นอยู่ช่วยด้วย อ๋อแม่เอ้ยช่วยจริงๆมันทุกตาหน้ารถนะมึงนะ หันเคยกำลังเออ พี่กายมหากรรมค่ะ เออนมัสการครับหลวงพ่ออืมเจริญพรลูก อ๋อดีแล้วแหละเออได้พามารู้จัก อ๋อนี่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วลูกครับผมเห็นแล้วครับว่าน้องพับแพรวสวยที่สุดในโลก เออ แล้วถึงพามาใส่ลูกต้องการไหมหลวงพ่อได้รู้จัก วันนี้ได้เจิมหน้าเจิมตาเพราะเป็นวันที่เขาทำพุทธาภิเษกเป็นวันดีค่ะ และจะได้แต่งงานกันนะพ่อนะ ลูกจะถือโอกาสจัดงานในวัดพ่อว่าไง จัดได้หรือในวัดงานแต่งงานนะพรื้ไหม บุญพระมาชั้นข้าวพระชยันโตพระที่นายพล มันเป็นงานพิธี สิริมงคลหรือไม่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 พรื้แต่งในวัด มาไม่มีปัญหาอะไรแต่ข้อสำคัญอย่าเรียงซาดเรียงม่อนกันในวัดไม่ได้ลูกไอ้นี่แหละสิ่งสำคัญ อ๋อ คือไม่ความมาทำงานสิริมงคลในวัดพระชยันโตพระให้พรให้ชิ้นไม้พรกันนั้นได้ ได้หลวงนายทอง แต่ว่าเรียงซาดเรียงม่อนในวัดไม่ได้ งั้นนะถ้าว่าจะทำข้างบ่อละเอ้า กล้าได้ไหม คือคือปันนี้ถ้าเราคิดว่าเราลัดลัดเอาใต้ต้นกุด ก็ไม่ได้นี่ตรงไหนก็ไม่ได้ อ๋อก็ได้รู้ไปเลย เออคนเท้าเท้าโมสู้ก็ไปบอกเด็กบอกลูกบอกล้านด้วยกัน ว่าในวัดในว่าลูกเอออย่าจะทำกับปันนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ นี่สถานที่ภูเขาแวงนี้นี่ภูเขาเข้าคานี้ นี่ช่วยไม้ลูกที่ชาวบ้านมากันมากปล่อยได้ พอเป็นสถานที่โบราณลูก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่สมัยก่อน ชาวบ้านชาวช่องไปมาหาสู้ยกมือกราบไหว้บูชา ที่ก็ได้มาทำพุทธาภิเษกกับปล่อยได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในลูก นั่นเป็นสถานที่ที่เป็นสิริมงคลที่เขาได้มาทำกันนั้น อ๋อเลยคะหลวงพ่อ อืม ว่าไงคะหลวงพ่อหนูขอแต่งงาน ไอ้โมสู้แต่งงานน่ะปลื้มไหมลูกเออ แต่ว่าโน่มันมั่วกันแล้วโร่สงครามเกิดขึ้นแล้วโร่ สหรัฐเอออาจารย์โอ้ สหรัฐกลับมาอัฟกาสถานเออ อืม มันมันแน่นอนอยู่แล้วลูกเออมันรบกันอยู่แล้วเพราะมันเล่นแก่ตัวกันลูกตอนนี้สุรูไม้นี่เทวดา นำกองทัพไปแล้วไปต่อสู้กัน ยกทัพไปตั้งเพ มาพวกพี่พวกไรกับเข้าต่อสู้กันยิงกันชิบหายหมดแล้ว พวกยักษ์ก็ยิงกันชิบหายหมดแล้วลูกเออ ทีนี้ประเทศต่างๆกับพลอยชิบหายกันไปกัน คนไทยเราต่างๆที่ไม่มีสงครามไรแต่เศรษฐกิจตกลงไปเพอ ไม่ที่พึ่งพาใส่ใครกันแล้วลูกเออ ผลผลิตภายในไม่รวยส่งไปไหนกันแล้วพอโปกากุ้งนี่ตายโห้งกันแล้วนุโกจองหนังแจ้งก็เองอยู่แล้วลูกเออ เพราะว่ากุ้งที่ได้มาราคาก็ตกเพราะพวกรังมันไม่กินกันแล้วมันนึกอย่างเดียวว่ากุยค่ายพวกนู้นตายเท่าได้ยิงมดจะเท่าได้ยิงดีขึ้นเท่านั้น ไปแล้วตลกมันทำสงครามไม่ใช่ได้เกิดขึ้นสักนิดหนึ่งเด็กโลกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่ครางกันนายดูปล่อยตายกันเยอะแยะลูก เออแต่นี่พวกยักษ์นี่ยกกองทัพไปแล้ว พระอินทร์ยกกองทัพไปแล้วพี่ยกไปแล้ว วันนี้นี่หลวงพ่อว่าจะยกไปสักกองทัพกันเลยพวกเราเออ อ๋อนี่พอหลวงไปไปกันเออไปกัน ไปรอบมือเออ แล้วเอ็มจะบอกยังไม่ล่ะ ฮะมีไหมป่านนี้ตาเลยถอดทิ้งออกไปได้หมดแล้วมานี่ มึงอย่าไปปล้ำตา ไม่ต้องเอาอาวุธหลวงพ่อไปรบมัน เราจะเอาว่าได้ไปรบเอาธรรมะไปรบนี่ ทำกล้วยกะโหลกอีปะแพ้ว ค่ะ ทำกล้วยทำกับใบตอง ทำกล้วยแล้วใส่มากใส่พลูเทียนปักในนะ เข้าใจไหมลูก ค่ะ คนละกล้วย กายมหากำหนึ่งนายทองนายมีปะกำ หลวงพ่อจะเดินนำหน้า พอไปถึงนายทองนายมีไอ้อ้ามธรรมาสไปกัน พอไปถึงที่เขาสงครามเออ ไปถึงสนามสงครามเลย ตอนนี้ก็กำลังตั้งขายตำไหนรบกันนั้น ตั้งธรรมาสแล้วการหลวงพ่อจะขึ้นเทศ เอาธรรมะไปสั่งสอนในพวกนี้ ไว้เลิกรบราคาควันกันเถิดเลิกชิงดีชิงเด่นกัน ห้ามปรามก็อย่ารบราคาควันกันเลยไม่ใช่มันได้ได้ขึ้นมาคนเราเกิดมาแล้วอีตายกันเหลา ทำความดีกันดีว่าอยู่กันในอายุยืนยืนดีว่า เรื่องไรสร้างความเดือดร้อนขึ้นมา เว้นยอมระงับโดยการที่เราไม่จ้องเว้นซึ่งกันและกัน อ่าเข้าใจไหมลูกหลวงพ่อเอากองทัพธรรมไปสู้เขา เข้าใจกันหลวงพ่อ อ่าพอเข้าใจก็เรียบร้อย จัดการทำอ่าอ่ากล้วยเสร็จแล้วไหมลูก เสร็จแล้วค่ะ อ่าการเสร็จแล้วครับอ่ายกขึ้นเตรียมตัวตามหลวงพ่อมา องค์อาจารย์ท่านลงบันีจากกุฏิ ขณะนี้คนช่วยจะทำกรวยสัตไว้ ห่มจีวรเข้าสิ้นคลิงลูกบวบก็ฉับนี่นะ รัดปั๊บเรางามครันดูและทันสมัย ปิดตูปิดตู้กุดรีบตรงลงบันไดรีบคันไลประจำพา นำธรรมะพระพุทธองค์ พอรีบประจำนำพา นำธรรมะพระพุทธองค์ ธรรมะเท่านั้นที่จะค้ำจุนโลก เลิกรบราฆ่าควันกัน เลิกโกรธเลิกโลภเลิกหลง นะอยู่กันให้พอดีพอดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสไว้ว่าอยู่กันพอกินพอใช้ เลิกโกรธเลิกหลงกัน นะแล้วพวกเราจะอยู่ดีกินดีมีความสุขนะครับ สำหรับนิยายเรื่องนี้ หลังจากพระเทศแล้ว นะสงครามก็หยุดกันทันที แสดงเห็นว่า ธรรมะเท่านั้นที่ค้ำจุนโลก ไม่มีอะไรจะเหนือกว่าธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านพี่น้องกลับไปพักผ่อน หลับมีเงินหมื่นตื่นขึ้นมามีเงินแสนไขว่แขนมีเงินล้าน มีลูกมีหลานว่านอนสอนง่าย อย่าไปมั่วยาเสพติดรักชีวิตรักในหลวงเพื่อชีวิตอนาคตของเรา ขอพี่น้องทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ